สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เด็ดบักเมล่อนน้อยนะครับ มันเป็นหน่วยแล้ว สองอาทิตย์ ถึงอยู่บ่ ประมาณอาทิตย์กว่านี่ล่ะมั้ง สเปรย์ดอก สเปรย์หน่วยมันน่ะ สเปรย์ดอกมันติดหน่วยแล้ว มื้อนี้ถอนออกมาแล้ว เด็ดออกมาแล้วครับ พี่ ว่าหั้นตะกร้าแรก อันนี้ นี่ ห่าลางคนเอาไปตำเดะนี่ แต่ผมนี่ซงพริกเกลือมาเฮ้านำนะ ร้อนร้อนพักเที่ยงซงมาใส่รสดี ผงชูรส ขาดบ่ได้คือผงชูรสนะ บักพริก เกลือจั่งซี้นะ จับจับใส่กระปุกเขย่าเขย่ามาเลย ฮอดเฮ้าปึ๊บ กัดอยู่ปั๊วปั๊วปั๊วโลด ซั่วอยู่บึบบึบบึบเลยอะนะ แซ่บ กินแทน มันคือจั่งบักแตงกวานี่ล่ะ หน่วยมันรสชาติมันก็คือจั่งบักแตงนี่ล่ะ แตงน้อยดีดีนี่ล่ะ ตำเลยกินตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เร่งเด็ดออกนะครับ เพราะว่าปลูกหลายเฮ้า เราก็ค่อยค่อยทยอยเด็ดหน่วยที่มันเป็นแล้วออกนะครับ ง่าหนึ่งเราสิเอาไว้สี่หน่วย พอสิเอาอีหลีแล้วก็เหลือไว้สองหน่วย เด็ดออกมาหมด หน่วยน้อยก็เอาออกมาจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าปีที่แล้วนั่นเด็ดออกมานายจ้างเขาเจ้าใส่ถุงขายเบิดนะครับ เก็บนำก็บ่ทันเอาไว้ท่ากิน แต่ว่าก็แบ่งให้พี่น้องอยู่ ที่อยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ผมได้กินหมดทุกคนอีหลีผมบ่ได้เว้าเล่น เทิงหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อะนะ แบ่งให้กันกินหมดทุกคน ผู้ใดอยากก็มาเอาเลยนะ แต่ผมก็งงอยู่ว่า อั่น ยอดบักเมล่อนเขาเจ้าเอาไปกินนี่ล่ะ ผมเก็บเอาไปให้อ้ายข้างข้างบ้านนี่ล่ะ ไอ้ไผ่ ไอ้ติ๊ก เขาเจ้าว่าเอาไปลวกกินแซ่บคักน้องพะนะ อ่อมใส่เนื้อ อ่อมใส่หยังเขาเจ้าน่ะ ผมบ่รู้ดอก ผมว่ามันเป็นตาคันคอโพด มันเป็นขนแหม ง่ามันสิเป็นขนเนาะ อื้อ ง่าเมล่อน นี่ยอดมันสิเป็นอ่อนจั่งซี้ เขาเจ้าว่าเอาไปแกงอ่อมไปแกงหยังจั่งซี้นะ บ้านนี้ทุกอย่างเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดสึเกโมโนะหมดเดะ เฮ็ดเป็นแบบของหมักแหม ของดองเอาไปดอง หัวไชเท้าจั่งซี้ ไทโคง เฮ็ดสึเกโมโนะหมดเลย นี่เมล่อนน้อยน้อยจั่งซี้เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดสึเกโมโนะหมด สึเกโมโนะคือพวกของหมักของดองนั่นล่ะ แต่คันเป็นคนไทยนี่บ่เอาไปแกง ไปกินเล่นแหน่ แต่ผมเอาไปกินเล่นน่ะ ผมก็ดาย <laughs> เดี๋ยวคันมันหลายอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมสิลงเพจเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ติดตามเบิ่งอยู่ คันอยากได้คือคันมันหลายก็เอาที่อยู่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ว่า อั่น เก็บปลายทางเด้อ ผมบ่มีเงินส่งให้ เอาไปกินฟรี ผมบ่หักค่าอิหยัง เอาแต่ค่าส่งไปหาหมู่เจ้านั่นล่ะ หมู่เจ้าก็ไปเก็บปลายทางเอา ของฮอดก็จ่ายเงินเอาปลายทางเนาะครับเนาะ อือ มันก็ได้กินญ้อนอยู่เดะนี่ งาม